สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำการขยายพันธุ์ยางอินเดียให้ทุกคนดูกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันสูงมากแล้วไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าเนี่ยสูงกว่าเราแล้วจะถึงเพดานอยู่แล้วนะคะ เผื่อว่าถ้าใครจะลองไปทำตามกันนะคะ มาก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าทุกคนมียางอินเดียนะคะ แล้วเราสามารถแบบว่าตัดกิ่งนะคะ แล้วก็ลงไปชำในน้ำได้เลยนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างใช้เวลานานมากอะทุกคนกว่ารากมันจะงอกนะคะ ดังนั้นเราจะทำการตอนกิ่งให้ทุกคนดูกันนะคะ คือ เราแนะนำให้ทำการตอนกิ่งตรงที่เปลือกไม้มันเป็นเปลือกแบบแข็งแล้วอะค่ะ คือในเจ้าตัวยางอินเดียเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นแบบสีน้ำตาลเนาะแล้วก็สีเขียว เราอยากจะให้เลือกส่วนที่แบบเป็นสีน้ำตาลมากกว่ามันจะค่อนข้างง่ายกว่านะคะ ทุกคนอาจจะเคยเรียนตอนกิ่งมานะคะ ให้ใช้คัตเตอร์เนี่ย ลอกส่วนที่เป็นเอาตรงไหนดีอะให้แบบมองเห็นอะ นี่นะ ตรงนี้นะ เราจะเด็ดใบนี้ทิ้งหนึ่งใบนะคะ ยางเนี่ย
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยนะคะมาขับวินมอเตอร์ไซค์น้ำยางเริ่มไหลแล้ว
จริงๆยางเนี่ยมันเป็นแบบว่าเป็นพิษกับ สัตว์เลี้ยง ถ้าใคร มีสัตว์เลี้ยงก็คือระวังหน่อยนะคะ เราจะ ขูดให้รอบเลย
แล้วเราจะเอาเปลือกยางออก นี่ ไม่รู้เห็นกันไหมล่ะ ขูด เปลือกออกนะคะตรงนี้ กรีดยางหนึ่งนะคะทุกคน พี่น้องชาวใต้นะคะต้องมาแล้วตอนนี้พี่น้องชาวใต้มาช่วยกันกรีดยางไม่ไหว ระวังมือด้วยเด้อ ถ้าสาวๆนะคะกลัวว่าน้ำยางจะกัดมือก็ใส่ถุงมือได้นะคะ จริงๆเราจะขูดทั้งแบบทั้ง รอบเลยก็ได้นะคะแต่เราจะขูดแค่นิดเดียวครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่ามันติดกับส่วนที่เป็น ไม้ค้ำอยู่เนี่ย คัตเตอร์ก็เอาคมๆแล้วกันทุกคนนี่ ให้มันมีลักษณะแบบนี้นะคะ ควันมันเห็นไหม ไม่เห็น
นี่น้ำยางย้อยไม่ไหวแล้วนะคะ พี่น้องชาวใต้ค่ะ ตัดยางค่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นกันไหมนะคะ เพราะว่า ตัดออกไปนะคะ ส่วนที่น้ำยางไหลก็คือปล่อยเขาไหลไป ปล่อยให้ไหล ไป พอตัดออกเสร็จแล้วเนี่ย เราจะห่อหุ้มรากของเขานะคะ ด้วยอะไรก็ได้ทุกคนมีอะไรก็ใช้อันนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาบมะพร้าว สแฟกนัมมอส ขุยมะพร้าว หรือดินก็คือได้หมดนะคะ จะใช้ถุงพลาสติกถุงใส่แกงเนี่ย ใส่ดิน ใส่กาบมะพร้าว ขุยมะพร้าว แล้วก็หุ้มเขาไว้นะคะ แต่ว่าเราจะใช้นี่ค่ะ จริงๆมันคือขวดน้ำทุกคน ขวดน้ำกินธรรมดาทั่วไปที่เป็นขวดใหญ่หน่อยอะ อันนี้จะเป็นส่วนของคอขวดนะคะ เราจะทำการจริงๆตัดออกอีกใบหนึ่งดีกว่า ตัดใบน้องออกสงสารน้อง เราก็จะสวมน้องเขาลงไปแบบนี้ แล้วก็เอาสกอตเทป อะไรก็ได้ เอาที่มีนะคะ เอาเท่าที่มี จะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อเปลืองตังค์ ก็ตัดเลยค่ะแม่ แม่ตัดเพื่อที่จะให้น้องคนนี้เขายังอยู่ทรงอยู่ดีนะคะ
ให้เขาติดกัน แบบนี้ เห็นไหมไม่รู้ ไม่รู้เลย แล้วเราก็จะเอาสกอตเทปที่มี หุ้มข้างล่างไว้นะคะ พันเลย พัน ไม่งั้นขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวที่เรามีมันจะร่วง จริงๆอ่ะใช้ถุงแกงก็ได้นะคะ แต่เราไม่มีถุงแกงอ่ะ พันไปเลยแม่ เพราะเดี๋ยวยังไงมันก็จะต้องไป น่าสงสารมากเลยนะ ไม่มีอุปกรณ์ เอาเท่าที่ได้แม่ ตัดค่ะ
ที่เราจะ ใช้ใสๆเนี่ยเพราะว่า ใช้ ขวดน้ำเก่าเนี่ยเพราะว่าเราอยากเห็นรากด้วยว่าเวลาที่รากออกมันจะเป็นยังไง แล้วเราก็ไม่มี กาบมะพร้าวเยอะแยะมีแค่ขุยมะพร้าวนะคะ นี่เราก็จะใส่ขุยมะพร้าวที่เรามีลงไป
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ที่มี ดินก็ได้นะคะ ใส่ไปเลย ร่วงไม่ไหวนะคะ ตอนนี้ห้องสกปรกแล้ว เรียบร้อย เอาให้มันหุ้มรากไว้อะทุกคน แต่ไม่ต้องอัดให้แน่นมาก ถ้าทุกคนใช้ขุยมะพร้าวนะคะ จะดีมากเลย ให้มันพอหุ้มรากไว้ เพราะว่าเราไม่พันหมด เพราะว่า เวลาแบบดินมันแห้ง ขุยมะพร้าวมันแห้งอะ มันจะได้รดน้ำได้นะคะ นี่ แค่นี้นะคะ
นี่ก็คือผลลัพธ์ที่เราจะได้นะคะ ก็คือ เนี่ยใส่ดินลงไปแล้วก็รดน้ำสักเล็กน้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวลองมาดูกันอีกสัก1เดือน หรือ2เดือนนะคะ ดูว่า จะเจริญเติบโตได้ดีแค่ไหน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ครบแล้วนะคะ เป็นเวลาประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ ที่เราทำการตอนกิ่งน้องยางอินเดียของเรานะคะ เราก็จะมาแกะดูกันว่าเขามีรากเยอะมากน้อยขนาดไหนนะคะ แล้วก็เราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ถ้าใครใช้อุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกใสแบบนี้คือมันจะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยสามารถมองเห็นแบบรากเขาได้เลยว่าเขามีรากออกมาแบบค่อนข้างเยอะมากน้อยขนาดไหนนะคะ นี่ สามารถมองเห็นได้เลยทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย จริงๆการขยายพันธุ์ยางอินเดียนะคะ ก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีค่ะ จะตัดชึบเลยแล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้ก็ได้นะคะ แต่ว่าวิธีการแบบนั้นมันจะทำให้รากเนี่ยออกช้า เพราะว่าการตัดไปเลยแล้วเอาไปแช่น้ำเนี่ยมันคือ การที่รากเขาเนี่ยจะต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่นั่นเองนะคะ เขาจะใช้เวลาค่อนข้างนานในการฟอร์มรากเขาขึ้นมานะคะ แต่ว่าวิธีการนี้คือมันจะทำให้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้น รากจะออกได้เร็วขึ้นค่ะ เพราะว่า น้องเขาเนี่ยได้รับสารอาหารทั้งสองทางนะคะ จากรากที่เป็นรากของลำต้นใหญ่นะคะ แล้วก็เขาจะผลิตรากตรงนี้ออกมานะคะ ทำให้เขาออกรากมามากขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน วิธีเนี้ย จริงๆถ้าเป็นการปักชำน้ำเนี่ย ถ้าเราตัดแล้วชำน้ำเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้เวลาแบบ 2 เดือนนะคะ กว่ารากเขาจะออก เคยทำแล้วครั้งหนึ่งแบบใช้เวลานานอยู่อะ แต่ว่าอันเนี้ย แค่3อาทิตย์เองก็เห็นผลค่อนข้างโอเคนะคะ เราจะมาดูกัน ก็ต้องเบามือหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาช้ำ ควรจะมองเห็นไหม อ่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสมมติว่า ดินแห้งหรือวัสดุปลูกตรงนี้แห้งเมื่อไหร่ต้องรดน้ำเขาด้วยนะคะ
ไม่งั้นรากก็ไม่ออกนะคะ โอ้ยได้เลยทุกคน น้องคือได้ เบาๆนะ โอ้โห นี่ โอ้ย ห้องเละแน่นอนนะคะ ไม่ต้องพูดถึง แน่นอนจริง เพราะว่าเราใช้ดินกับกาบมะพร้าวผสมกันมันก็เลยแบบ นิดนึง ว้ายเอาแล้วแม่ ก็คือรากจะออกมาในส่วนที่ ส่วนตรงนี้นะคะ ให้เราตัดเลยนะทุกคน มันมองไม่เห็นอะ
เราไม่มีอุปกรณ์ อุ้ย นี่นะคะ แต่ว่ารากแค่นี้ก็สามารถรอดอยู่ได้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนใส่กระถางกันนะคะ ทุกคนเห็นรากไหม เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่ได้ น้องเขามานะคะ ตัดมาแล้วปุ๊บเราจะเอามาลงกระถางกันนะคะ อยากจะบอกว่าที่ที่เราอยู่เนี่ย เรื่องดินคือมีตัวเลือกน้อยมากนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ดินปุ๋ยที่เป็นดินถุงดำๆนะคะ แบบนั้นนะคะ ผสมกับกาบมะพร้าวถ้ามีนะคะ บางครั้งที่ไม่มีกาบมะพร้าวเราก็ไม่ได้ใส่นะคะ ผสมเพอร์ไลท์เอานะคะ เราก็จะเน้นทำให้ดินเนี่ยโปร่งมากที่สุดค่ะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเรามีแค่ดินปุ๋ยที่เป็นดินดำดินถุงธรรมดาทั่วไปนะคะ เราก็จะผสมอย่างอื่นเข้าไปเพื่อที่จะให้มันแบบโฟลว์ขึ้นนะคะ อย่างเช่นพวกเพอร์ไลท์กับมะพร้าวหรือไม่ก็ ถ้าไม่มีจริงๆก็จะใช้เม็ด popper ผสมเข้าไปในดินเลยค่ะ ให้มันมีช่องว่างของดินเนาะ หลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาเรื่องแบบการปรุงดินหรือว่าการใช้วัสดุปลูกอะเราก็ยังอาจจะแนะนำได้ไม่ดีพอนะคะ เพราะเราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องวัสดุปลูกอะไรมากมายนะคะ ดังนั้นก็ใส่อะไรก็ได้ทุกคนเท่าที่มี แล้วก็ควบคุมการรดน้ำเอาแทนนะคะ บางคนเนี่ย ถ้ามีแค่ถุงปุ๋ยสีดำธรรมดา ก็สามารถปลูกได้นะคะ แค่อย่ารดน้ำมากจนเกินไปจนทำให้ดินแฉะอยู่ตลอดเวลา แค่นั้นก็พอค่ะ เรื่องวัสดุปลูกเนี่ยไม่ยากเลย เราก็จะใส่ดินไปจน ท่วมนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ ดินปุ๋ย ดินถุงทั่วไปนะคะ ดินดำๆอ่ะ แล้วก็มีกาบมะพร้าวเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ ก็ใส่กาบมะพร้าวแล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ เนี่ยแค่นี้เองทุกคน มันไม่ได้ยาก <laughs> เห็นไหมว่าการตอนกิ่งเนี่ยมันจะช่วยทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วมากค่ะ รากออกค่อนข้างเร็วเลยแหละ เร็วมาก ถ้าเทียบกับ การจะ ปักชำโดยน้ำเนี่ย อีกนานค่ะ ปักชำโดยน้ำอย่างต่ำก็ 2-3 เดือนอะกว่ารากจะ งอกจนเขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะ จนเอาลงดินได้เนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เวลา แต่นี้ก็แค่ไม่ถึงเดือนนะทุกคนอย่างเงี้ย นี่ อาจจะต้องหาอะไรมาดามนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้นมันสูงและมันค่อนข้างทรงตัวยากแล้ว นิดนึง ตอนนี้เราก็จะได้น้องเข้ามาแล้วนะคะ คือถ้าใครตอนแบบว่ากิ่งค่อนข้างยาวนะคะ น้องเขาจะทรงตัวไม่ค่อยอยู่ ถ้าใครมีแบบไม้หรืออะไรมาเสียบดามเขาไว้ให้เขาแบบไม่ล้มเนี่ยก็จะ ดีนะคะ เราก็จะใช้ไม้เนี่ยเสียบ แล้วก็หาเชือกเนี่ยมาผูก
เห็นป่ะเนี่ยก็จะพอทรงตัวอยู่ได้แล้ว ผูกเลย นี่ดามให้ต้นมันตรงนะคะ น้องเขาก็จะชอบพยายามเอียงเข้าหาแสง คือทางไหนที่แสงเข้านางก็จะเอียงไปทางนั้นนะคะ
ดามไว้หน่อยแบบนี้นะคะ ให้ลำต้นมันตั้งตรงอยู่ได้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวล้มขึ้นมาก็ รากอาจจะพังได้ นี่จบแล้ว ง่ายมาก ภายใน1เดือนได้มาอีก1ต้นนะคะ ไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ละกันค่ะทุกคน นี่ ลาไปกับคุณน้องยางอินเดียต้นใหม่ต้นนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย